สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำดาบคู่โอเด้งในเกม Blox Fruits กันนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าจะทำดาบคู่ก็จะต้องมีดาบยามะและดาบทูชิตะก่อน ถ้าใครที่ยังไม่มีผมทำคลิปสอนไว้แล้วให้ไปดูได้ครับ เงื่อนไขของการรวมดาบคู่โอเด้งก็คือต้องมี mastery ของทั้ง2ดาบที่ 400 นะครับ ส่วนใครที่มี mastery ของทั้ง2ดาบครบ 400 แล้ว ก็มาดูวิธีทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนมาที่แมนชั่นกัน แล้วก็วิ่งออกมาทางด้านขวามือ ให้สังเกตบ้านหลังคาสีแดงตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเราก็กระโดดขึ้นไปด้านบนเลย จะเจอตึกสูงๆ ให้กระโดดเฉียงมาทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้ ตัวที่ยืนอยู่ เขาจะเป็นคนเปิดประตูลับให้เรานะครับ พอเราคุยเสร็จ ให้เราวิ่งอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เราก็จะเจอกับประตูลับ ก็จะเป็นประตูนี้นะครับ พอเราเข้ามามันก็จะมี quest ให้ทำอยู่ทั้งหมด 2 ฝั่ง ก็คือฝั่งซ้าย quest ของทูชิตะมี 3 quest ครับ แล้วก็เป็นของฝั่งขวา quest ยามะมี 3 quest เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเริ่มทำจากฝั่งซ้ายทูชิตะก่อนเลยละกัน สำหรับ quest แรกเขาจะให้เราไปคุยกับคนขายเรือเร็วทั้งหมด 3 เกาะนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็นเกาะกลาง เกาะไฮด้า แล้วก็เกาะเต่านะครับ อันนี้คือผมกำลังไปเกาะแรกก็คือเกาะกลางกันนะครับ พอเรามาถึงก็ให้เรากดคุยกับเขาได้เลย แล้วเราก็กด next ไปจนถึงหน้า 3/3 หรือสังเกตคำว่า pardon me นะครับ ตรงนี้ ให้เรากด pardon me ไปเลยครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว 1 เกาะ แล้วผมก็จะเดินทางไปเกาะที่ 2 กันต่อเลยนะ ก็คือเกาะไฮด้านั่นเองครับ พอเรามาถึงเกาะไฮด้าแล้วก็ให้เรามาที่ท่าเรือนะ แล้วก็มาคุยกับคนขายเรือเร็วเหมือนเดิม แล้วก็หาหัวข้อเดิมครับ ก็คือ pardon me เสร็จแล้วก็คลิกไป อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เกาะที่ 2 ก็จะเหลือเป็นเกาะสุดท้าย อันนี้คือที่ผมแนะนำไปเกาะสุดท้ายก็จะเป็นเกาะเต่านั่นเองครับ แล้วก็ให้เรามาคุยกับคนขายเรือเร็วเหมือนเดิม คลิก Pardon me เหมือนเดิมเลยนะครับ พอเราจบ Pardon me เกาะที่ 3 แล้ว เราจะได้ไอเทมมา 1 ชิ้น ลักษณะจะเหมือนคริสตัลสีแดงๆนะครับ ก็เป็นอย่างในรูปนี้เลยนะครับ เราจะได้มา 1 อันก็คือเราจบ 1 quest แรกของทูชิตะแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น quest ที่ 2 ของทูชิตะครับผม quest นี้เขาจะให้เราไปจัดการโจรสลัดที่เกาะกลางกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปที่ตอนจัดการโจรสลัดเลยแล้วกันนะ พอโจรสลัดมาบุกนะครับ ก็ให้เรามาจัดการโจรสลัดปกป้องปราสาทนะครับ แล้วก็พอจบ quest เราก็จะได้อัญมณีเพิ่มมาอีก 1 อันนะครับ ก็จะเป็นอัญมณี 2 อันแล้ว ต่อไปจะเป็น quest สุดท้ายของฝั่งทูชิตะนะครับ ก็คือ quest ที่ 3 quest นี้เขาจะให้เราไปตีบิ๊กมัมนะครับ ก็จะมีเวลาจำกัดอยู่นะ ตอนเรารับ quest แล้วเรามาถึงเกาะบิ๊กมัมเราจะได้ยินเสียงเพลง ก็ให้เราตีบิ๊กมัมก่อนที่เสียงเพลงจะจบนะครับ ถ้าเสียงเพลงจบก่อน quest ก็ไม่เสร็จเราก็ต้องทำใหม่ พอเราตีบิ๊กมัมตายแล้วนะครับ เขาจะพาเรา warp ไปที่เกาะเกาะหนึ่ง ก็จะให้เราจุดคบเพลิงทั้งหมด 3 ที่ ผมแนะนำให้จุดทีละ 1 อัน เพราะว่าตอนเราจุดตะเกียงเขาจะเสกมอนออกมาด้วยนะครับ พอมอนออกมาก็ให้เราค่อยๆจัดการไปนะครับ จัดการทีละจุด จุดคบเพลิงทีละ 1 ที่นี่แหละ ง่ายดีครับ มอนจะได้ไม่ต้องออกมาเยอะ แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงตาย อันนี้จุดที่ 1 จบไปแล้วนะครับ ก็มาจุดอันที่ 2 ก็ใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆไป ทีนี้จุดสุดท้ายครับ จุดที่ 3 อันนี้เขาจะมีบอสออกมาด้วย ก็จะถึกกว่า เลือดเยอะกว่า แล้วก็อาจจะตีแรงกว่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ บอสของจุดที่ 3 พอเราตีบอสจบแล้วก็ให้เราเดินมาที่ประตูนะ ประตูจะเปิดให้เราเข้า แล้วเราก็วิ่งเข้าไปเลย เราก็จะได้คริสตัลสีแดงเพิ่มมาอีก 1 อันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 อันแล้ว เท่ากับว่าเราจบ quest ฝั่งทูชิตะแล้วนะครับ ให้เราเดินไปคุยฝั่งทูชิตะอีกรอบหนึ่งเพื่อให้คัมภีร์หายไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม quest ฝั่งยามะกันแล้วนะครับ เป็น quest ที่ 1 ครับผม สำหรับ quest ที่ 1 ของฝั่งยามะนะครับ เขาจะให้เราถูกบอสตีตายไวที่สุด ซึ่งผมก็จะวิ่งไปหาบอสช้าง Elephant เลยนะครับ ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับแมนชั่นตรงนี้ ทำยังไงก็ได้ครับให้บอสตีเราตาย ผมไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งนะครับ แต่ก็คือสำหรับผมประมาณ 2-3 ครั้ง ก็จะได้ quest นี้ครับ เราไม่ต้องทำอะไรครับ วิ่งไปแล้วก็ให้บอสตีเราอย่างเดียว ตีแล้วก็เกิด ตีแล้วก็เกิดอยู่อย่างเงี้ยครับ พอ quest เสร็จนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้คริสตัลสีแดงอันที่ 4 ครับผม สำหรับ quest ที่ 2 นะครับ ผมแนะนำให้ใส่ผ้าคลุมคาตาคุริ แล้วก็ใช้ผลประตูนะครับ ถ้าหากตัวเองไม่มีก็หาเพื่อนมา ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไปคนเดียวได้เลยครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง quest นี้นะครับ เขาจะให้เราไปตามล่ามอนที่มีจุดสีชมพูนะครับ ก็คือเราต้องไปล่าทุกเกาะ ผมจะเริ่มที่เกาะเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเกาะท่าเรือที่สามารถข้ามกลับไปโลกที่ 2 ได้นะครับ ลักษณะของมอนก็จะมีจุดสีชมพูแบบนี้ครับ ให้เราวิ่งหาให้ทั่วเกาะเลยนะ ที่มีมอนที่เราเคยฟาร์ม เราจำมอนตรงไหนได้เราวิ่งวนไปเลยครับ ที่ผมแนะนำให้ใส่ผ้าคลุมของคาตาคุริก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับ คือถ้าเราเปิดฮาคิเราก็จะสามารถมองเห็นได้นะว่ามอนตรงไหนมีจุดสีชมพูหรือไม่มี ตรงไหนไม่มีเราก็ไม่ต้องตีนะครับ เราตีเฉพาะแค่ที่มีจุด แต่ว่าทุกคนต้องวิ่งดูให้รอบเกาะนะครับ แล้วก็วิ่งดูซ้ำอีกทีให้แน่ใจ อย่างของผมเนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้ตีไปแล้ว แต่ก็โผล่กลับมาเป็นจุดสีชมพูอีก เพราะฉะนั้นผมก็จะวิ่งวนเช็ค 2 รอบทุกเกาะครับ ตีไปแล้วก็วิ่งวนเช็คซ้ำอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจครับสำหรับ ID หลักที่ผมเคยทำ quest นี้มานะครับ บางเกาะก็จะไม่มี ถ้าเกาะไหนไม่มีก็คือไม่มีเลย แต่ถ้าเกาะไหนมีเราก็ต้องวิ่งวนดูให้ดีๆนะครับ คืออย่างบางเกาะเนี่ยเราวิ่งไปครบรอบ1รอบแล้ว เราไม่เจอจุดสีชมพูสักจุด ก็แสดงว่าเกาะนั้นไม่มีครับ แต่ถ้าเกาะไหนเราวิ่งไปแล้วเราเจอมอนที่มีจุดสีชมพูนะครับ ก็แสดงว่าเกาะนั้นมีมอนที่เราจะต้องจัดการให้เราวิ่งดูให้ดีๆ เช็คดีๆเลยนะ เพราะถ้าเกิดเราพลาดไปแค่1ตัวหมอกไม่หาย เราก็จะไม่จบ quest นี้ครับ หลังจากที่ผมวนหาเจ้ามอนจุดสีชมพูเนี่ยทั้งโลก 3 เรียบร้อยหมดแล้ว คือตอนนี้หมอกยังไม่หาย ผมก็เพิ่งนึกออกว่ามันมีมอนอีกหนึ่งจุดครับ ก็คือจุดที่เรามาทำดาบยามะกันนั่นเอง คือมันซ่อนได้เนียนมากๆ แล้วผมก็ลืมไปเลย จนอยู่ดีๆนึกได้ก็เลยลองมาดูดีกว่า พอมาดูแล้วก็เจอจริงๆครับ นี่พอเราตีไปแล้วเนี่ย หมอกก็จะหายไปแล้วเราก็จะได้คริสตัลอันที่ 5 มานะครับผม เราจะไปกันที่ quest สุดท้ายหรือ quest ที่ 3 ของฝั่งยามะกันเลยนะครับ quest นี้เขาจะให้เราไปเสกบอสเคียวที่เกาะเราไปฟาร์มกระดูกกันนะครับ ซึ่งความยากของ quest นี้ก็คือเราจะต้องไปฟาร์ม bone ครับ ให้มาสุ่มกระดูกตรงนี้นะครับ แล้วก็มันมีจำกัดจำนวนด้วยนะครับ 2 ชั่วโมงสามารถสุ่มได้ 10 ครั้ง 1 ครั้งใช้ 50 bone ครับ ซึ่งกว่าผมจะสุ่มได้ก็นานเหมือนกันนะ ให้เราสุ่มได้ลูกไฟตัวนี้ครับ พอเราได้ลูกไฟอันนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปทำการเสกบอสเคียวได้เลยครับ ก็วิ่งตรงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ถือลูกไฟวิ่งเข้าไปเสกด้านในตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าเราได้ทำการเสกบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามุ่งหน้าไปที่จุดบอสเกิดได้เลยครับ พอไปถึงเรายังไม่ต้องรีบตีบอสนะครับ ถ้ามีเพื่อนให้เพื่อนมาตีแทน quest นี้เราต้องโดนบอสตีตายครับ ไม่ใช่เราตีบอสตาย พอเราโดนบอสตีตายแล้ว เขาจะพาเรา warp ไปที่เกาะหนึ่งเหมือน quest ที่ 3 ของฝั่งทูชิตะเลยครับ ซึ่งพอเรา warp มาเกาะนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการจุดตะเกียงทีละ1จุดเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันก็จะมีมอนเกิดออกมาแบบนี้ แล้ว เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ ให้ใจเย็นค่อยๆตีไประวังตายกันด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดตายแล้ว คุณจะต้องไปหาลูกแก้วมาเสกบอสใหม่ ความยากมันอยู่ตรงที่ต้องฟาร์มกระดูก นานมากๆ พอเสกจุดที่ 3 ก็จะมีบอสโผล่ออกมาเหมือนกันนะครับ ก็ตัวบอสนี่จะเลือดเยอะแล้วก็ตีแรงกว่ามอนปกติเหมือนเดิม พอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วประตูก็จะสว่างขึ้น ก็ให้เราเข้าประตูได้เลยครับ ทีนี้เราก็มีคริสตัลครบทั้งหมด 6 อันแล้วนะครับ ให้เราไปคุยกับตัวรับ quest ของฝั่งยามะ ให้คัมภีร์หายไปก่อนนะ พอคัมภีร์หายไปเสร็จแล้วให้วิ่งมาตรงกลางครับ มายืนคุยกับกำแพงตรงนี้ เขาจะบอกว่าขอคริสตัลทั้งหมด 6 อันนะครับ ถ้าเรามีครบ 6 อันแล้ว ก้อนคริสตัลแดงๆก็จะฝังเข้าประตูและก็จะทำให้ประตูเปิดออกครับ ทีนี้ก็ให้เราเข้าไปในประตูเลยครับ แล้วก็ให้เราจัดการกับ monster ที่อยู่ข้างในประตูเลยนะครับ พยายามอย่าให้ตายนะ พอเราจัดการกับ monster ตัวนี้เสร็จแล้ว ดาบทั้งสองเล่มก็จะมารวมกันแล้วก็จะกลายเป็น ดาบคู่ dualkatana หรือว่าเป็นดาบคู่โอเด้งนั่นเอง ซึ่งพอเราได้ดาบคู่มาแล้วนะครับ มันก็จะมีมอนมาขวางทางเราไม่ให้ออกไป เราจะตีมอนให้ตายทั้งหมด หรือว่าไม่ต้องตีก็ได้ เพียงเท่านี้เราก็ได้ดาบคู่โอเด้งมาครอบครองเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับใครที่อยากให้ผม ทำคลิปต่อไปเป็นอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ